โอเคครับ วันนี้ครับ ก็ที่จะบอกกันคลิปที่แล้วครับว่าจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีครับ ผมอยู่กับคุณทอนนะเพื่อนสุดรักครับ
เขาว่าไงครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยข้อแรก ออกออกก่อน เข้า Google พิมพ์ว่า M I N E C R A F T จุดหรือหรือ dot dot เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเปิดเซิร์ฟแบบไม่มีปลั๊กอินนะฮะเป็นแบบธรรมดาให้ โอ พี ได้เฉยเห็นเห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมครับเขียวๆแล้วเดี๋ยวซูมให้ก็ได้ แล้วก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด Minecraft Server เนี่ย กดคลิกเข้าไปเลยครับ รอไม่นานครับแป๊บเดียวครับ แล้วก็รอแล้วก็รอไปครับ ก็แสดงในโฟลเดอร์นะฮะเราออกจากรายการ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ให้เรามาที่หน้าที่ช็อปแล้วก็คลิกขวาเลือก new folder
เวิลด์
แล้วก็ตั้งชื่อตั้งชื่ออะไรก็ได้
เฟสกับกันเพชร
แล้วก็เปิดเข้าโฟลเดอร์ แล้วก็เอาตัว Minecraft Server น่ะลากใส่ครับ โอเคอะแล้วก็ดับเบิลคลิกครับกด run ครับ โอเคครับ ออน run มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยมันรอแก๊ง
ลองรอมันไป ห้าสิบสาม เจ็ดสิบหก แปดสิบแปด โอเค แล้วก็
แม่งไม่ค่อยติดคนหน่อย
ปิดไป เดี๋ยวพิมพ์ว่า stop โอ้ย ค้างครับ fail ครับ โอ้ย
แต่กูไม่เดิน เล่นและอีดอกกูฟาร์มหน้าฟาร์มเนี่ย
frame rate ตกครับ โอเคเรามาดูที่เซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าฮะนี่เนี่ย
ไปบนดีกว่า
เรามาดูที่นี่ดีกว่า max block ครับให้ปรับเป็นน้อยๆครับ เพื่อจะได้ไม่ต้อง lag ครับ เก้าสิบ เนี่ย max player ก็คือคนเล่น online mode สำคัญเลยครับผม จาก true แบบ ให้ใช้ ไอ ดี แท้ แต่ถ้าเกิดปรับเป็น false นี่ตั้งชื่อโมก็เข้าได้อะ A L E S แล้วก็ตั้งเป็นครับ M I N E C R A F T Minecraft A R A มาครับอะไรครับ กดไฟล์ save อ่ะ แล้วก็ run ครับ แล้วก็เข้าเกมเลยครับ
โอ้ยวานอยู่ไหนวะอีนะ
แล้วกดเล่นหลายคนอ่ะ เล่นหลายคนแล้วก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์อ่ะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนตามผมก็ได้นะ M I N C Minecraft
กูโดนแล้วโอ้โห creeper ulti fail ไปไอ้หน้าหีดอก
อ่าดีครับ ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นี่เราถ้าเกิดเราแบบไม่อยากโหลด Hamachi อะไรอย่างเงี้ยก็
บล็อกกลางดิบล็อกกลางดิ
คลิกขวาที่เน็ต Open Network เพื่อใช้
เปิดไม่ได้เทมเลย
ไอ พี เครื่องครับ แล้วก็กด Change เอ ดี เอ Peter Setting คลิกเข้าไป
กูเอาเปล่า
มันจะมีอยู่สองอันนะผมเชื่อมต่อแบบประเด็นก็ดับเบิลคลิกที่เป็นสัญญาณ กดตรงนี้เนี่ย ไอ พี เครื่อง ผมจะใส่ตามแล้วกัน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ย ก็ลองเข้าไป อันนี้เป็นขั้นพื้นฐานนะครับผม ยังไม่มีปลั๊กอินอะไรเลยครับ ถ้ามีอยากมีปลั๊กอินก็ต้องเปิดแบบบัตรกิจ แต่แบบนี้มันเป็นขั้นพื้นฐานแบบเปิดทดลองเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ วิธีเปิดแบบบัตรกิจได้ได้ลงนะครับ ก็ที่เซิร์ฟเวอร์เราก็ตั้งเราก็พิมพ์ว่า ถ้าอยากให้เราเป็นแอดมินนะพิมพ์ตรงนี้ว่า โอ พี
เวอร์
เป็นชื่อตัวละครนะครับผม เราก็ตั้ง game mode แล้วครับ เนี่ยครับ โอเคครับไม่ยากเลยก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ